ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง เมื่อแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจ ลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้าย
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนลุยนะครับ นัดพี่น้องไว้ตั้งแต่ตอน กี่โมงล่ะ ตอน 11 นาฬิกานะครับต้องขออภัยนะครับนัดคุณอาคมไว้ด้วยนะครับแต่ว่า ได้คุยกับคุณอาคมแล้วนั่งคุยกันเพลินก่อนออกรายการนี่นะครับซึ่งเป็นปกตินะครับ กับคุณอาคมเนี่ยก่อนจะมีรายการอะไรเนี่ยเราจะนั่งคุยกันก่อนเพื่อซักซ้อมประเด็น ซ้อมไปซ้อมมาซ้อมเพลินนะครับเลยเวลานี้เพิ่งจะเสร็จจริงๆนะเมื่อกี้นะครับคิดดูจากที่ จัดเมื่อกี้เนี่ยนะฮะจากที่เวลาก่อนจะจัดรายการนิดนึงเนี่ย นะครับคุยกันจนถึงตอนนี้เนี่ยตอนเมื่อกี้เนี่ยนะครับน่าจะเกือบ2 ชั่วโมงมั้งครับนะ ก็ แต่ว่าคุยไปคุยมาแล้วนะครับไม่ได้ส่งสัญญาณออกมาแล้วก็มีประเด็นที่ต้อง ถกต้องแลกเปลี่ยนกันนะครับก็เลยเอาเป็นว่าของคุณอาคมเนี่ยขอเลื่อนไปนะครับขอเลื่อนไปเป็นวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะพี่น้องก็รอกันเวลาใกล้ๆกันนี่แหละนะครับ ก็ <coughs> นะครับ 9 โมง 10 โมงช่วงเช้าๆนะครับของเมืองไทย ตอนนี้ก็เมืองไทยน่าจะเป็นกี่โมงแล้วพี่น้องนะครับเดี๋ยว โอ้บ่ายโมงแล้วนะครับนะบ่ายโมงครึ่งนะครับ 11 12บ่ายโมงนะบ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับแต่เป็นวันเสาร์เพราะฉะนั้นพี่น้องก็คงจะนะ ถ้าไม่ว่างอยู่บ้านฟังก็ อาจจะเดินทางนะครับหรือไปช้อปปิ้งหรือไปทำอะไรนะครับธุรกิจส่วนตัวพี่น้องที่ยุโรปก็เป็นช่วงเช้านะครับช่วงเช้าแล้วนะ แล้วส่วนพี่น้องที่ ในอเมริกานี่ก็ตอนดึกนะครับเอาจะพูดกันเรื่องอะไรดีอันนี้ เอาเป็นว่านะครับผม จะพูดคร่าวๆในเรื่องตามหัวข้อนี้ก็แล้วกันที่จะคุยกับคุณอาคมเนี่ยนะแต่ว่าจะเอาเฉพาะประเด็นกว้างๆนะครับแล้วก็ ไม่เจาะลึกอะไรนะ เฉาะเล่ห์ร้ายของเผด็จการไทย หลังฉากเบสเทอดศักดิ์เจียม นะครับ ก็ในปรากฏการณ์ทางการเมืองนี่เราจะเห็นอย่างหนึ่งนะพี่น้องถ้า เราติดตามการเมืองมาระยะหนึ่งเราจะเห็นว่าเรื่องสงคราม IO เรื่องการโยนประเด็นมาให้ นะครับเรื่องของการใช้คนนั้นมาพูดคนนี้มาตอดคนนั้นมาสร้างภาพคนนี้แสดงความเห็นนะ แล้วก็ กดดันหรือชี้นำกระแสสังคมไปทางใดทางหนึ่ง แล้วก็เอากระแสสังคมนั้นมาใช้ประโยชน์ เช่นกรณีความไม่จงรักภักดีของคุณทักษิณเนี่ยเราเห็นนะเมื่อก่อนนี้เราตะลึงแล้วเราไม่เชื่อนะว่าเอ๊ะมันจะเป็นขบวนการหรือว่า conspiracy theory เนี่ยมันเป็นไปได้ นะครับเราก็ไปเจอความจริงว่าอ๋อมันได้เกิดขึ้นจริงๆนะครับก็คือว่าคนนั้นมาพูดคนนี้มาพูดพูดไปพูดมาเนี่ยตอนแรกเรานึกว่ามันไม่รู้จักกันหรอกแต่เป็นเพราะว่าคนนี้มันเลวจริงมันเป็นความจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อคนนั้นก็พูดคนนี้ก็เห็นด้วยคนนี้ก็สนับสนุนเนี่ยก็แปลว่าไอ้นี่ต้องเลวจริงนะ ประมาณอย่างนั้นแล้วก็ทำให้คนเชื่อกันเต็มบ้านเต็มเมือง แต่วันนี้เราได้เห็นตัวอย่างมากมายนะเราก็ได้เห็นแพทเทิร์นของมันนะอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นนะอาจจะซิกแซกซิกแซกซิกแซกไปมาแต่ว่า พอเราดู pattern ใหญ่ๆปุ๊บอ๋อนะครับ มันเขียนตัวกอไก่นะครับ แล้วก็ ขีดไปแล้วก็ขึ้นกอไก่ใหม่แล้วก็ขีดไปขึ้นกอไก่ใหม่แต่จังหวะที่มันยักยักยักขึ้นไปขึ้นไปอย่างนี้นะครับเห็นมันขึ้นมันลงตอนแรกเรายังงงอยู่นะครับพอนานเข้า ก็ตาสว่างนะครับก็เป็นประมาณอย่างนั้นก็เป็นสงคราม IO เป็นการโยนประเด็นต่างๆเป็นการใช้ตัวละครที่หลากหลาย จริงๆประเด็นที่ผมคิดว่าน่าสนใจแล้วก็น่าจะพูดกันเนี่ย ก็คือเรื่องของ แผนร้ายนะ แผนการสิ่งที่เขาอยากจะทำคืออย่างนี้พี่น้องปรากฏการณ์ที่พี่น้องเห็นเนี่ย มีสิ่งที่เกิดขึ้น 4-5 อย่างเนี่ยแต่ละเรื่องนะโยนกันเข้ามาเนี่ย แล้วก็จะมีตัวละครที่ไปเล่นคลุกฝุ่นกันอยู่นั่นนะ ทั้งฝ่ายเราฝ่ายเขา นะครับ บรรดาคนที่เขาเล่นการเมือง ระดับเช่นระดับกษัตริย์ภูมิพล ระดับนะครับเครือข่ายของ คนที่นั่งประชุมกันแล้วก็วางแผนจัดการกับนะคุณทักษิณ ผมยกตัวอย่างคุณทักษิณแล้วก็ต่อเลยก็ได้ เนี่ย เราจะวางไปคือบันได4ขั้นพี่น้องจำได้ไหมเขาพูดกันนะบันได4ขั้นหลังการรัฐประหารล้มทักษิณนะครับ ไล่ออกไปแล้วนะครับต่อไปยัดคดีความยึดทรัพย์เขียนรัฐธรรมนูญนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้นะให้องค์กรอิสระทำนู่นนั่นนี่นะครับคือเขามีอย่างของเขาอย่างนั้นแปลว่าในระดับของการวางแผนในการต่อสู้ของเผด็จการระดับที่ นะเอากษัตริย์ภูมิพลนี่ก็คือ70 ปีนี่อยู่ได้เนี่ยนะพี่น้องก็คือเพราะว่ารู้จักวางแผนแล้วใช้จังหวะแล้วก็สร้างสั่งสมบารมีแล้วก็สร้างเครือข่ายนะครับมันใช้เวลานานขนาดนั้น ในส่วนของการทำลายคุณทักษิณเนี่ยปรากฏการณ์ข้างหน้าเราเห็นสนธิออกมาพูด เราเห็น อภิสิทธิ์อภิปรายในสภาเราเห็นตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ชงเรื่องนะครับเราเห็นสื่อมาเล่นในเรื่องความไม่จงรักภักดีเราเห็นสื่อในเครือข่ายนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับแนวหน้าซึ่งวันนี้มันชัดเจนหมดแล้วว่าใครอยู่มุมไหนทีนิวส์อะไรเงี้ยนะครับ นะ ก็มันถึงได้ชัดเจนว่าอ๋อนะเขาเป็นทีมเดียวกันเป็นทีมเดียวกันแล้วเขาทำอะไรเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ย แล้วขั้นตอนที่ว่าเนี่ย มันใช้เวลากันถึงเป็น10 ปีเราถึงจะเห็นนะ ล้มคุณทักษิณปี49ปุ๊บ ยึดทรัพย์เขียนรัฐธรรมนูญใหม่ให้อำนาจตุลาการพิบัตินะครับ มากขึ้นองค์กรอิสระจัดการได้อย่างเต็มที่ชนะการเลือกตั้งปุ๊บใช้กกต.ซึ่งเขาได้จากรัฐธรรมนูญปี50นะครับ มีบทบาทเพิ่มขึ้นกระชับชัดเจน จัดการนะครับเอาลงนะครับแล้วก็ถ้านะครับกกต.จัดการเอาลงไม่ได้ครับเขาก็มีครูตัวชงขึ้นไปที่นะครับศาลรัฐธรรมนูญนะหรือไปองค์กรอื่นๆนะครับ แค่ปปช.ฟันธงอย่างเดียวก็ต้องลาออกจากตำแหน่งแล้วอะไรเงี้ยก็เขียนกฎหมายจัดการอย่างนี้นะครับ แล้วก็นะ เมื่อปรากฏการณ์ทางการเมืองมันเกิดผลต่อเนื่องมายังแพ้การเลือกตั้งอยู่ก็นะครับ ใช้ตุลาการวิบัติซึ่งเขาเขียนไว้เมื่อปี 50 นั้นจัดการพอจัดการเสร็จปุ๊บนะครับยังไม่ไหวเนี่ยมีโอกาสก็ใช้ตัวละครที่อยู่ในสภาคืออภิสิทธิ์นะครับ แล้วก็ สร้างงูเห่าแห่งยุคในเวลานั้นนะครับ บังคับบีบบังคับให้ ฝั่งพรรคร่วมรัฐบาลอดีตพรรคร่วมรัฐบาลนั้นกลับข้างไปสนับสนุน นะอภิสิทธิ์ดึงอภิสิทธิ์ขึ้นมาประชาชนก็มีปฏิกิริยาตอบสนองนะครับลุกขึ้นมาไล่นะครับ ก็เมื่อมวลชนออกมาเยอะนะครับเขาก็ใส่ร้ายป้ายสีด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วในสุดแล้วนะครับก็ ใช้กำลังทหารซึ่งเด็ดขาดที่สุดจัดการถึง2ปีซ้อนนะใช้กับการสลายการชุมนุม นะครับซึ่งการชุมนุมถามว่าแบบนะสงบสันติไหมนะครับโดยส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่เบื้องหลังใครจะมีอะไรกันนั้นที่จริงต้องไปสู้กันระหว่างคนที่ถืออาวุธแต่ว่าก็มาเล่นงานพี่น้องประชาชนชาวบ้านลูกเหล็กเล็กแดงคนแก่นะครับแล้วก็นะเท่าที่เราทราบมาเนี่ยก็มีคนที่บาดเจ็บล้มตายสูญหายเนี่ยมันมากกว่าจำนวนที่เรารับรู้กันนะครับ นั่นคือปรากฏการณ์ ซึ่งถ้าเรามองเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยใครเป็นคนบงการ เราก็จะโทษแต่นายอภิสิทธิ์ เราก็จะโทษเกลียดนะนายสุในตอนหลังนี่มีสุเทพเข้ามาถ้าไล่มาต่อเนี่ย ตัวละครเปลี่ยน แต่ว่าคนที่คุมเกมอยู่เนี่ยแล้วเป้าหมายเดิมก็คือล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งล้มระบบการเลือกตั้ง ล้มนะความสามารถของรัฐบาลในการที่จะใช้อำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการนั้นโดยเฉพาะนิติบัญญัติกับบริหารทำคุณประโยชน์ให้กับประชาชนหรือทำได้ดังใจแล้วกลับมาชนะการเลือกตั้งอีกนะครับเนี่ย คือคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย คือมันเป็นเหตุการณ์กลุ่มนี้ จัดการกับกลุ่มนี้แล้วกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่โยงกับประชาชนเป็นเชื่อมั่นในแนวทางประชาธิปไตยแล้วกลุ่มนี้เนี่ยเขาใช้ทุกอย่างในการกดและทำลายแล้วก็เขี่ยไปให้พ้น มันเป็นภาพอย่างนี้ที่เราเห็นแต่ถามว่าภาพที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยความซับซ้อนของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น10 ปีเนี่ย ใครเป็นคน ที่ไม่ต้องออกมาพูดมาก แต่ว่าสามารถจะจัดตัวละครตรงนี้ให้เล่นตรงนั้นเขียนบท แล้วกำกับบทด้วย วันนี้ปรากฏการณ์นะครับเราไปอินกับบทของน้องเบสเรื่องของน้องเบสนะครับเรื่องของไอ้เทอดศักดิ์ แล้วก็วันนี้มีธรรมกายมาอีกแล้วนะ กรณีนะครับเรื่องของการออกมานะกรณีของเบสเทอร์ศักดิ์หรือว่า นะครับการกล่อมประชาชนโดยการให้นะใช้คนถึง 350,000 คน นะครับในช่วง รัฐธรรมนูญนะผมเพิ่งจะทราบตัวเลขเมื่อคืนแล้วนะครับ 350,000 เจ้าหน้าที่นะครับตัวแทนนะครับที่เขาอบรมก็เรียบร้อยน้องเบสก็มาช่วยอบรมด้วยนะอบรมวิทยากรเนี่ยแล้วออกไปเป่าหูชาวบ้านให้รับรัฐธรรมนูญมันผลที่มันเกิดขึ้นนั่น นะครับส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากตรงนี้ นะ เนี่ยการทำงานอย่างนี้ของเขานั้นนะ มัน เรียกว่าเขามีการวางแผนแล้วเขามีตัวละครให้เล่นตั้งหลายหลายหลายตัว นะครับ ถ้าเรารู้เท่าทันตรงนี้เราเข้าใจว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนั้นนะครับ เขาใช้ตามหลักของยุทธการนะยุทธการไม่ได้แปลว่าต้องเอาปืนไปยิงนะ คือเขาใช้ยุทธศาสตร์ยุทธะแปลว่าการเข้ารบนะครับซึ่งยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับ แหมบางคนเขาบอกเป็นจอมนะครับ ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีนะ ก็นี่จริงๆถ้าพูดถึงเนี่ยผมก็มีหนังสือนะถ้าว่าไปแล้วเนี่ยนะครับ พูดถึงยุทธศาสตร์ เนี่ยครับ นี่คือฉบับแปลของ ตำรา นะครับพิชัยสงคราม นะครับ แต่หนังสือเล่มนี้มีทฤษฎีของเต๋าทฤษฎีของขงจื้อนะครับ นะแล้วมีอะไรอีกหลายอย่างที่เป็นของทางจีนนะ แต่ว่าตัวหลักเนี่ยนะครับเกี่ยวกับทฤษฎีนี่แหละนะครับตำราพิชัยสงครามของซุนวูเนี่ย ก็อ่านนะแต่จริงๆแล้วก็คือเนี่ย มันเป็นการใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมเป็นอะไรทั้งสิ้น นะครับเป็นการใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมพี่น้องเราพวกเราเนี่ยเราก็ซื่อๆเราคิดอะไรก็พูดอะไรเราทำอะไรก็ว่ากันไปตามนั้นแล้วเราคิดว่ามันก็เป็นแค่การเผชิญหน้ากันตรงนี้อ้าวเดี๋ยวคนนั้นมันโผล่มาคนนี้โผล่มานะครับ แต่นานเข้าเราเริ่มเห็นแพทเทิร์นนะครับอย่างที่ว่าเมื่อกี้เริ่มเข้าใจว่าโอ้โหนี่มันมากันเป็นก๊กเป็นหมู่แล้วมันวางแผนกันอย่างดิบดีแล้วเราเริ่มเดามันได้ละถ้ามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผลมันต้องเป็นอย่างนั้นแล้วมันจะมีไอ้นั่นออกมาไอ้นี่ออกมาถ้าไอ้นี่ออกมาปุ๊บผลมันจะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ มันอาจจะมีความลึกลับซับซ้อนบ้างแต่วิเคราะห์เนี่ยมันไม่ยาก มันไม่ยากโดยเฉพาะยิ่งถ้ามองเจตนารมณ์ของขบวนเล็กๆตรงนี้ที่ต้องการจะครอบขบวนของประชาชนเนี่ยเราเห็นชัดเจนที่สุด เพราะคำถามวันนี้ก็คือว่า เขาอยากจะทำอะไร ขบวน แหมต้องบอกทั้งขบวนเผด็จการนั่นแหละเอาง่ายๆก่อนสองคำ นะครับขบวนเผด็จการ ในระบอบที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย มันคิดจะทำอะไรกันต่อ นะ เรื่องเทิดศักดิ์เรื่องน้องเบสก็ชูเจ้าขึ้นมาซึ่งผมก็พยายามจะเนี่ยอ่านเกมเหล่านี้แล้วให้มันพี่น้องเห็นง่ายเขาชูนะ ชูภาพลักษณ์ของสถาบันกษัตริย์ นะครับเขาเล่นมาตั้งนานแล้วเขาชูตั้งแต่ก่อนโอ้โหตั้งแต่ก่อนรัฐธรรมนูญแล้วนะครับจริงๆเนี่ย2 ปีเนี่ยเขาก็เล่นมาตลอดนะชู หรือว่าไม่รู้สึกใกล้ชิดกับทางวังทางพระเจ้าอยู่หัวราชินีเพราะอะไรเพราะว่า 2-3 ปีหลังเนี่ยทำประโยชน์อะไรไม่ได้แล้วนะครับรูปลักษณ์ก็ดูไม่น่ารักไม่มีสง่าราศี ทำประโยชน์อะไรก็ไม่ได้แล้วก็มีข้อมูลฝั่งตรงข้ามนะครับซึ่งเมื่อผมไปเป็นส่วนนั้นนะก็ขุดคุยแล้วก็นะครับ นะตีแผ่ออกมาเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยกระแสสังคมมันก็ไปทางนี้แล้วก็มีโซเชียลมีเดียขึ้นมาเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยพฤติกรรมของการทำราชภัฏนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องนะครับ เป็นเรื่องที่อยู่ๆก็จงรักภักดีแล้วก็ทำ แล้วจริงๆงบประมาณสำหรับการเทิดทูนสถาบันกษัตริย์ นะครับซึ่งเพิ่มขึ้นจนกระทั่งจะแตะ 20,000 ล้านต่อปีเนี่ย <coughs> แล้วก็เมื่อคืนที่ผมไปพูดนะไป แปลไอ้ บทความฝรั่งเนี่ยเราก็ถึงรู้ว่านะครับอีกประมาณ 8-9 พันล้านบาทนะใช้สำหรับการ นะประมาณ 8,000 ล้านบาทเกือบหมื่นล้านบาทใช้สำหรับเรื่องของการกินการอยู่การต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับเนี่ยทั่วไปเนี่ย นะครับอีกประมาณ 8,000 ล้านบาท เรื่องเหล่านี้นะครับเมื่อเราวิพากษ์วิจารณ์เขาเยอะๆเนี่ย เขาเองก็เนื่องจากเขาโหนห้อยโหนสถาบันกษัตริย์มาตลอดนะเผด็จการเนี่ยเผด็จการเมืองไทยเนี่ย ผมถึงบอกไงที่เรานะพูดถึงสถาบันกษัตริย์นี่ไม่ใช่เพราะว่าเราจงเกลียดจงชังผมเองเนี่ยไม่มีจริงๆนะครับด้วยความจริงใจเลยคือไม่ได้มีความเกลียดชังเป็นส่วนตัวแม้กระทั่งรู้ว่าเขามีความชั่วความเลวนั้นผมก็มีความเป็นพุทธนะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นมันก็ตามสนอง เพราะฉะนั้นกรรมของเรานั้นก็ต้องตรวจสอบตัวเองละ นะครับว่าเจตนาของเรานั้นเป็นเจตนาดีหรือเป็นเจตนาบาปเจตนาชั่ว นะครับคำพูดของเรานั้นใช้สติหรือใช้อารมณ์นะก็พยายามจะขัดเกลาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเจตนาต้องเป็นเจตนาชี้ผิดชี้ถูกนะครับให้คน นะเกลียดสิ่งชั่วแล้วก็รักสิ่งที่ดี ทีนี้นะครับ การที่เขาได้โฆษณา อ้างพระราชอำนาจนั้น นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันนั้นก็ นะเมื่อมีอำนาจแล้วนะครับได้อำนาจมาแล้วเนี่ยก็ใช้เพื่อสนองทางวังอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็เมื่อสนองอย่างเต็มที่จนวังมั่นใจปุ๊บก็สามารถจะได้อำนาจที่เป็นไม้อาญาสิทธิ์นะมาตรา 44 นี่คือตัวอย่างที่ชัดที่สุด ถามว่าในประเทศไทยเนี่ยถ้ามีใครคนใดคนอื่นเนี่ยบอกว่าขอให้ประยุทธ์เนี่ยเป็นคนที่นะครับไม่ต้องเชื่อกฎหมายใดๆล้มล้างผลของกฎหมายใดๆก็ได้สั่งใครทำอะไรก็ได้จะปลดจะว่าใครจะล้มล้าง กฎหมายข้อใดใช้คำสั่งนี้ได้เลยเนี่ย นี่คือเผด็จการสุดๆแต่ว่ากษัตริย์ไม่ได้ใช้มาให้พลเอกประยุทธ์ใช้ นะครับ แล้วลักษณะอย่างนี้นะครับมันเป็นลักษณะของเผด็จการซึ่งมันถึงที่สุดของมันแล้วนะถึงที่สุดของมันแล้ว เขาเอาอำนาจตรงนี้มาไว้เพื่ออะไรก็เพื่อให้ประยุทธ์นะครับ ดำเนินการใดๆก็ได้ในอันที่จะให้แน่ใจว่า ฝั่งที่จะทำให้ประชาชนตื่นหรือว่านะครับมีศักยภาพกระชุ่มกระชวยขึ้นมาต่อนะลุกขึ้นมาต่อต้านอำนาจเขาแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างเต็มที่เนี่ยทำให้สะเทือนไปถึงทางวังเนี่ยและแน่นอนเมื่อสะเทือนถึงวังมันก็นะครับสะเทือนถึงเครือข่ายทั้งหมด นะครับเพราะนั้นเนี่ยทหารก็เลยต้องปฏิบัติหน้าที่นี้เต็มที่ แล้วเมื่อทหารอยู่อำนาจมันเบ็ดเสร็จการจัดการผลประโยชน์ก็ได้กินหอมตอมม่วนกันอย่างสบาย CP ร่ำรวยล้นฟ้าเนี่ย มันก็เลยเป็นที่มาของการรวมเนื้อรวมตัวกันนะครับของกลุ่มคนกลุ่มนี้ ในอันที่จะเทิดทูนสถาบันต่อไป แล้วเนื่องจากเขาได้ลงทุนทำสิ่งเหล่านี้มามากแล้วนะครับงบประมาณนะครับ เนี่ยงบเทิดทูนด้วยอะไรด้วยเนี่ยก็ไปป้อนให้กับคนทำหนังทำละครทำเพลง จนได้กันมาจนเป็นนิสัยแล้วพวกนี้ก็ยินยอมถวายกายถวายจิตถวายวิญญาณ เทิดทูนนะครับ สร้างจิตสำนึกที่งมงายลุ่มหลงให้เกิดขึ้น ยอมขึ้นลุกขึ้นมาพูดพอได้รางวัลหน่อยนะครับอาจจะไม่ใช่เงินอย่างเดียวได้รางวัลด้วยก็พูดเลยนะครับ พงษ์พัฒน์วชิรบรรจงที่บอกว่าไม่รักพ่อทั้งที่เป็นงานกึ่งบันเทิงด้วยซ้ำนะครับได้รางวัลมาปุ๊บก็ ไม่รักพ่อก็ออกจากแผ่นดินนี้ซะ เนี่ยมันไม่ใช่มันย่อมไม่ใช่สิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่อยู่ๆเนี่ยนะครับ พงษ์พัฒน์รู้สึกอย่างนั้นแล้วก็พูดอย่างนั้น เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันมีการวางแผน แล้วเราก็รู้อยู่ว่านะครับสนธิญาณผ่านทางคุณจิรายุนะครับสำนักทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นั้นเขามีงบมีเงินไม่อั้นแล้วเรื่องการไปซื้อสื่อต่างๆเนี่ยพี่น้องคาราบาวเนี่ย เมื่อตอนที่ดังมาใหม่ๆเนี่ยเพลงนั่นก็เป็นเพลงเชิงก้าวหน้านะสะท้อนสภาพชีวิตสภาพสังคม แล้วออกจะเป็นประมาณว่า นะครับก็อย่างว่าถ้าคนเป็นนักเพลงเพื่อชีวิต ก็แนวทางมันก็ต้องเป็นไปประมาณเชเกวาร่านะครับ ประชาธิปไตยอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังจากที่เขานะครับ เห็นกระแสว่าใครมันโด่งดังแล้วปุ๊บเนี่ย คุณเบิร์ตเนี่ยนะครับคิดชั่วดีทีห่างคิดยังไงไม่รู้ เขาก็ดึงเอาไปเป็นคนร้องใครมีชื่อเสียงเขาดึงไปหมด แล้วพวกที่นะครับอยู่ในแวดวงเหล่านี้เนื่องจากว่ากระแสสังคมเนี่ยมันกล่อมกันจนไปในทิศทางเดียวกันเนี่ย นะครับเขาก็ยินยอมพร้อมใจนะครับแล้วก็เชื่อมั่นอย่างเต็มที่สุดจิตสุดวิญญาณนะครับโดยไม่ย้อนแย้งไม่ตั้งคำถามอะไรเลยและที่สุดก็เป็นเครื่องมือของขบวนการของคนกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาต้องการสร้างให้คนส่วนใหญ่นั้น ลุ่มหลงและยอมรับในอำนาจที่มันเหนือธรรมดา เราจะไม่ว่าอะไรเลยถ้าการสร้างอำนาจให้คนรักแล้วก็มีหลักฐานทำให้คนมันเชื่อมันรักได้จริง นะครับมันเป็นไปอย่างนั้น โดยที่ไม่มาก้าวล่วงจนกระทั่งทำให้ทหารที่ปล้นอำนาจประชาชนกลายเป็นความชอบธรรมทำให้การ นะครับ ไปยึดทำเนียบนะยึดสนามบิน นะครับหรือว่าการตั้งเป็น ก๊กเป็นแก๊งของผู้ชุมนุมที่ถืออาวุธได้แล้วก็ไปไล่นะครับเที่ยวเกะกะระรานชาวบ้าน นะครับข่มขู่ชาวบ้านหรือแม้กระทั่งการนะลุกขึ้นมาแล้วก็นะครับสามารถที่จะล้มการเลือกตั้งนะครับซึ่งถือว่าถ้าตามหลักประชาธิปไตยหลักของการเป็นบ้านเป็นเมืองที่อยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับมันเลวร้ายที่สุดเนี่ยกลายเป็นสิ่งถูกต้องชอบธรรมหมด ม็อบต่างๆที่ทำการนะเป็นองค์คณะในด้านเดียวกันเนี่ยก็ใช้ธงสีเหลืองของสถาบันกษัตริย์สมัยที่เป็นพันธมิตร แล้วก็มาใช้ธงสีม่วง ในยุคที่ นะคุณ สุเทพเทือกสุบรรณพ่อกำนันลุงกำนันเนี่ย นะได้ลุกขึ้นมาสู้ แล้วก็มี นะ นโยบายต่างๆที่เห็นชัดว่าสนับสนุนกลุ่มกปปส.นะครับหรือมีน้ำพระราชทานสนับสนุนกลุ่มพันธมิตรคือมันชัดเจนที่สุดว่า อำนาจของมือที่มองไม่เห็นที่ดร.ทักษิณพูดนั้น มันผ่านเครือข่ายลงมามีองคมนตรีเป็นตัวประสานหมด แล้วก็ทุกฝ่ายเนี่ยเมื่อเรามาเห็นกันวันนี้มันโยงใหญ่เป็นเครือข่ายเดียวกัน ถ้าคนเหล่านี้ไม่ทำลายหลักการประชาธิปไตย นะครับไม่นำไปสู่การให้อำนาจกับทหารซึ่งทำร้ายพี่น้องประชาชนนั้น เราก็คงไม่จำเป็นต้องไปพูดถึงสถาบันกษัตริย์เพราะที่สุดแล้ว สถาบันกษัตริย์นะครับชั่วดีทีห่างยังไงเนี่ยมันก็มีที่ดีที่อะไรอยู่บ้างนะแต่ว่า ถ้าจะมองว่าก็เป็นแค่คนตระกูลหนึ่งนะครับพอตอนหลังก็แก่แล้วก็ไม่ได้พูดไม่ได้ทำอะไรมากเนี่ยเราก็จะไม่มาแตะมาต้องอะไรมากก็ปล่อยให้ท่านรับล่วงล่วงลับไป นะครับแต่ที่จำเป็นต้องพูดเพราะเราต้องการให้คนไทยนั้นได้เข้าใจถึงที่มาที่ไปและได้เห็นถึงอันตรายของอำนาจที่เกิดจากความรักความจงรักภักดีและการปลูกฝังกันมายาวนาน ถ้าเอาไปใช้ในด้านบวกนะครับมันก็เป็นผลดีนะชวนกันทำความดีเพื่อพ่อปั่นเพื่อพ่ออะไรเราไม่ว่า แต่ถ้าเกิดเอามาใช้ในลักษณะซึ่ง คดโกง นะเงินภาษีอากรของบ้านของเมือง ให้คนที่ปล้นอำนาจทำลายหลักการประชาธิปไตยขึ้นมาสู่อำนาจแล้วละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วทำบ้านเมืองเสียหายนะครับเพราะนะบ้านเมืองนั้นเมื่ออยู่ในอำนาจของ กลุ่มนะคนที่ถือปืนอยู่เนี่ยก็สามารถจะไปบงการนะอิทธิพลมีอิทธิพลต่อระบบเศรษฐกิจการค้าหรือธุรกิจที่มันสีเป็นสีเทาสีดำสีมืดทั้งหลายนะครับยิ่งทำให้ สิ่งที่มันชั่วร้ายในสังคมแทนที่จะหายไปนะครับกลับกลายเป็นยุคซึ่งมัน เลวร้ายกันที่สุด แล้วเขาก็บอกว่านะครับสำหรับขณะเดียวกันนั้นเขาก็มีสื่อสารมวลชนไปปลุกปั่นให้คนนั้นอยู่กับ เคลิ้มกับสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ทางสังคมนะ เช่นนะครับละครน้ำเน่า นะครับเรื่องจักรวงเรื่องประวัติศาสตร์อิงประวัติศาสตร์ที่เทิดทูนสถาบันกษัตริย์ซึ่งทั้งหมดเมื่อมันมอมเมานะครับมันเกิดขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำอีกวันแล้ววันเล่า ผ่านวันเป็นปีเดือนผ่านเดือนเป็นปีปีเป็น5ปี10ปี ผ่านมาหลายสิบปี มันก็ทำให้เราเกิดคนที่ไม่เข้าใจว่าตอนนี้ตัวเองกำลังถูกกลุ่มคนส่วนน้อยนั้นเขากดทับนะครับให้เป็นทาสเป็นไพร่แล้วก็บางคนก็ สยบยอมยินดีเลยขอเป็นข้าพระบาททุกชาติไป ถ้าลำพังกษัตริย์ตามภาพที่เราเห็นดีๆนะครับถึงจะสัมผัสความดีอะไรไม่ได้การจะบอกขอเป็นข้าพระบาททุกชาติไปจงรักภักดีกับใครคนใดคนหนึ่งนั้นนะครับก็ไม่ได้เห็นจะเสียหายอะไร ถ้าพฤติกรรมเหล่านั้น มันไม่ได้ถูกนำมาเป็นเครื่องมือทางการเมือง แล้วไม่ได้ให้อำนาจกับคนผิดคนชั่วทำร้ายบ้านเมือง แล้วเมื่อมันอยู่ในวงจรของอำนาจที่ควบคุมไม่ได้อำนาจที่มองไม่เห็นและกลไกเครือข่ายซึ่งสามารถจะสานกันทำผิดให้เป็นถูก นะทำชั่วให้ดูเหมือนดีนะครับแล้วก็บิดเบือนแล้วก็เอารัดเอาเปรียบข่มเหงพี่น้องประชาชนสร้างความเสียหายให้บ้านให้เมืองเราก็จะไม่ว่าเลย นะครับนี่ก็ย้อนกลับมาที่นะบทสรุปตรงนี้ นะครับ แล้วคนที่เขาอยู่เบื้องหลังสิ่งต่างๆเหล่านี้ล่ะพี่น้องวันนี้ <coughs> เขาต้องการ <coughs> เขาต้องการจะทำอะไรล่ะ นะครับ เราได้เห็นในเรื่องของนะครับการเอาเงินไปฟาดหัวพี่น้องประชาชนแล้วนะครับเคยโจมตีรัฐบาลว่าเงินเนี่ยสูญเปล่าไปเลยนะครับ นะ ประกันราคาข้าวนะขาดทุนและที่ขาดทุนนะครับไปซื้อสินค้าของพี่น้องประชาชนในราคาที่ทำให้เขาลืมตาอ้าปากเงินถึงพี่น้องประชาชน ได้สินค้ามาทำการบริหารถ้ามันจะขาดทุนบ้างอะไรบ้างซึ่งจริงๆมันไม่ควรจะขาดทุนมาก แต่ตัวเลขการรายงานผลมันไม่ชัดเจน แล้วก็จะไปเอาผิดเอาโทษเขาเนี่ยนะแต่วันนี้เนี่ยแจกคนละ 3,000 บาทนี่นะครับสำหรับคนเมืองเนี่ยนะ เงินหายไปเลยนะครับ เขาทำเพื่ออะไร ไอ้สิ่งที่เขาเคยพูดไว้ดูเหมือนว่าความจำสั้นกันเหลือเกินนะ ความจำเขาสั้น แหมนี่ตอนนี้โปรแกรมชักจะเอาแล้วครับไปซะแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ที่สถานีใดสถานีหนึ่งนะครับรู้สึกที่เครือข่ายมดแดงล้มช้าง หลุดไปซะแล้วนะครับต่ออีกนิดนึงต่ออีกทีนึง จะพูดสั้นๆนะก็ยาวอีกแล้วพี่น้องนะเดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปทักทายพี่น้องเลยดีกว่าคงไม่พูดยาวแล้วนะครับประเด็นมันก็อยู่เท่าที่อยากจะพูดนี่แหละนะครับพอเปลี่ยนกราฟิกหน่อยรู้สึกว่า นะครับ จะมีปัญหานะครับ สงสัยจะต้องสถานีนี้คงต้องรีมูฟไปแล้วนะครับนะ เอารีมูฟไปแล้วนะครับนะ โอ้โหยังไม่หายเลยเอางี้นะครับถ้างั้นเนี่ย ผมขออนุญาตนะครับ ปิดใหม่แล้วเดี๋ยวส่งไปใหม่แล้วทักทายกันใหม่นะ ไปทักทายพี่น้องนะครับ